เชิญครับท่านครับเชิญครับ
เดี๋ยวพี่ยืนเรียงก่อนพี่ขอถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณหมอยืนยืนแสดงไหล
เด็กมาอย่าเพิ่งเข้าค่ะ ขออินเสิร์ตภาพก่อน
ตอนไหลครับตอนไหลครับจะได้จะได้ เอาเอาแมสออกเลยครับท่านครับ โอเคครับครบยังครับครบแล้วนะครับเชิญครับ
พี่ช่วยกระสานนิดนึง
ครับครับ ครับนิ่งๆนะครับ
นี่ก่อนนะครับ
อันนี้อีกรอบนึงค่ะ
โอเคนะครับ ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับ ได้เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อมายื่นหนังสือ อ่าสองฉบับนะครับ ฉบับแรกเป็นคำร้องทั่วไป เพื่อขอให้ศาลได้พิจารณาอนุญาต รับบันทึกถ้อยคำ ในการแสดงความเห็นของ อา ตัวแทนพรรคร่วมทั้งหมดนะครับ ส่วนหนังสือฉบับที่สอง เป็นหนังสือเกี่ยวกับการบันทึกถ้อยคำเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นรายละเอียด พร้อมเหตุผลประกอบ ถึงเรื่อง ดังกล่าวที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จเนี่ย ผมจะได้นำแจกเอกสารที่ได้ยื่นให้กับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตได้ขยายความนะครับสืบเนื่องจาก ขณะนี้การพิจารณา แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาในวาระสองแล้ว และก็คาดว่า ถ้าไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยจะมีการพิจารณาวาระสามเนี่ยหลังจากสิบห้าวันหลังจาก ผ่านวาระสองซึ่งเราคาดว่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดมีนาคมที่ถึงนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลและสมาชิกวุฒิสภา ส่วนหนึ่งนะครับได้ยื่นคำร้อง เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วงเล็บสอง นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยวันนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด ได้นำบันทึกถ้อยคำพร้อมเหตุผลประกอบนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดหน้ากระดาษ ได้มายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลท่านได้ขอความกรุณาท่านได้กรุณาวินิจฉัยนะครับถึงเหตุผล เพราะว่าก่อนหน้านี้ทราบมาว่า ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ได้ ให้ ขอความเห็นจาก นักวิชาการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจำนวนสี่ท่านเนี่ย ได้มาแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเปิด เปิดให้มีการ รับฟังความคิดเห็นพร้อมกันหลายๆฝ่ายนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เลยเอาความคิดเห็นดังกล่าวได้มาแสดงความคิดเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน นะครับเพื่อให้ทันก่อนที่จะมีการพิจารณาโหวตในวาระสามนะครับ
เราคาดหวังไหมคะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาแล้วก็แล้วเสร็จทันก่อนที่เราจะโหวตวาระสามเนี่ย
ก็เราคาดหวังว่าอย่างนั้นนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่า ว่าจะพิจารณาผมเข้าใจว่าน่าจะก่อนนะครับเพราะว่า รัฐธรรมนูญนี่กำหนดไว้ว่าวาระสองกับวาระสามนี่ต้องต่างกันสิบห้าวัน นะครับซึ่งขณะนี้นั้นก็ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ
เลขาครับทางฝ่ายค้านได้มีการพูดคุยถึงแผนสำรองไหมครับ ถ้าเกิดสุดท้ายว่าการตั้งสสรไม่สามารถเดินต่อไปได้อะ
ในเรื่องนี้จริงๆแล้วยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าเราคาดหวังไว้ว่าเนี่ยรัฐสภาเนี่ย น่าจะผ่าน ในวาระสามได้เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นวาระที่มีความสำคัญ แล้วก็พี่น้องประชาชนนี่ได้เรียกร้องนะครับเข้าใจว่ารัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทน ของพี่น้องประชาชนเนี่ย จะเห็นด้วยกับการผ่านวาระสามนะครับ
ก็ อยากจะช่วยขยายนะครับสาระสำคัญในการยื่นความเห็นในวันนี้ของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับอันดับแรกคือว่าเรายังเห็นว่า กรณีนี้เนี่ยที่มีการยื่นมาให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นปัญหาอำนาจ หน้าที่ ของรัฐสภานะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่ารัฐสภาเนี่ยมีอำนาจนะครับในการแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราได้ โดยมีข้อ ห้ามข้อจำกัดอยู่เพียงแค่สองหลักใหญ่ใจความเนี่ยมีแค่สองประการคือจะไปแก้ไขเพิ่มเติมในลักษณะที่ไปกระทบต่อ ระบอบการปกครองและรูปแบบของรัฐไม่ได้ ครับดังนั้นการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้มีสสรนะครับ ยังอยู่ในกรอบยังอยู่ในหลักเกณฑ์นะครับของรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ นะครับแล้วก็กระบวนการก็ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญกำหนดมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกรณีนี้เนี่ย ไม่ควรที่จะ นำมาสู่การวินิจฉัยในศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำนะครับแต่เราก็ได้ให้ความเห็นประกอบเข้าไปนะครับ ว่าการเสนอแก้ไขในลักษณะที่กระทำอยู่เนี่ยสามารถยืนยันว่าสามารถทำได้และเป็นอำนาจของรัฐสภานะครับแล้วก็ในอดีตเนี่ยเราก็ทำกันมาแล้วตอนแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ จนกระทั่งนำมาสู่การมีสสร ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้เนี่ยผม ก็ยืนยันนะครับในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านว่ารัฐสภามีอำนาจตรงนี้นะครับแล้วเราทำถูกต้องไม่ไม่เห็นว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญอย่างไร นะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะขยายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในส่วนของพรรคก้าวไกลเองนะฮะ อันนี้ในญัตติของคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับไม่ได้พูดแค่อำนาจของรัฐสภา แต่พูดถึงแม้กระทั่งจำกัดอำนาจของประชาชนในการที่จะออกเสียงลงประชามติ ว่าจะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้หรือไม่ อันนี้เป็นอันตรายมากนะครับหมายความว่าญัตตินี้เนี่ย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วยเห็นชอบนะครับกับกับ ความเห็นที่คุณไพบูลย์และคณะยื่นเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย ไม่สามารถ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายใต้ระบบรัฐสภาภายใต้กระบวนการทางประชาธิปไตยได้เลยนะครับเพราะหมายความว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้อีกครั้ง ก็ต่อเมื่อต้องมีการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้วก็บัญญัติไว้ว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ฉบับถาวรอย่างไรเท่านั้นนะครับแม้แต่การทำประชามติถ้าไปอ่าน เนื้อหาของญัตติคุณไพบูลย์จริงๆนะครับว่าแม้กระทั่งการทำประชามติถามประชาชนว่าจะเห็นด้วยกับการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ก็ทำไม่ได้เพราะถือว่าเป็นการทำประชามติที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับ ถาวรเนี่ย ฉบับหกสิบเนี่ยไม่ได้มีบทบัญญัติให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับดังนั้น ดังนั้นเหตุผลตรรกะแบบนี้อันตรายมากนะครับ
ผมผมขออนุญาตเสริมจากท่านเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะฮะ คือการที่คุณไพบูลย์เนี่ยและคุณสมชายเนี่ยได้อ้างเอารัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบวงเล็บสองว่า ว่าให้ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยว่ารัฐสภาเนี่ยสามารถแก้ไขได้หรือไม่นะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเหตุผลดังกล่าวนี่ฟังไม่ขึ้นแล้วเราได้เขียนลงในเหตุผล หนึ่งในเจ็ดข้อนะครับที่ได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญวันนี้เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ได้วินิจฉัยในเรื่องดังกล่าว นะครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนนะครับในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหกวงเล็บสิบห้า ว่าบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งของรัฐสภาก็คือการ การแก้ไขเรื่องญัตติเรื่องการแก้ไขเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะนั้นเป็นที่ชัดเจนนะครับว่า อำนาจหน้าที่ของรัฐสภานี่สามารถกระทำได้นะครับ เรื่องนี้ก็ก็เป็นเหตุผลที่เราได้ยื่นไปแล้วนะครับแล้วก็การกระทำในนามของสมาชิกรัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรเองแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา นะครับถือได้ว่า เป็นตัวแทนของพี่น้องปวงชนชาวไทยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวก็ย่อมเป็นการกระทำในนามพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคน นะครับซึ่งถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่อย่างหนึ่ง นะครับ
อันนี้ขอถามนอกเรื่องเกี่ยวกับนอกเรื่องนิดนึงค่ะตอนนี้มีประเด็นของคุณแอมมี่อะค่ะ
ครับ ประเด็นอะไรนะ
แอมมี่ค่ะ อันนี้เราจะมีฝ่ายค้านจะมีการไปยื่นประกันตัวให้ไหมอะ
ตอนนี้ทราบล่าสุดนี่ ข่าวยังไม่ยืนยันว่ามีการควบคุมตัวหรือยังนะครับผมดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยผมปรากฏแต่ตามข่าวว่า ไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่นู่นบ้างที่นี่บ้างนะครับซึ่งทางตำรวจเองก็ยังไม่แถลงข่าวถึงการจับกุม นะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้ามีการจับกุมที่ชัดเจนเนี่ยคงจะต้องมาหารือคงคงจะต้องมีการช่วยเหลือในทางใดทางหนึ่งนะครับ ในเรื่องนี้นะครับขอให้มีการชัดเจนซะก่อนว่ามีการจับกุมนะครับ
แต่ถ้ามีการจับกุมคือจะหารือเพื่อที่จะช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องดูข้อหาอะไรต่างๆแล้วก็คงได้มาพิจารณาในเรื่องของประเด็นต่างๆนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยส่วนตัวจะช่วยเหลือเรื่องนี้ไหม
ขอให้ดูดูเรื่องของของ ข้อกล่าวหานะครับเพราะเท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยผมเรียนว่า ดูจากติดตามข่าวนะครับว่ามีการมีเหตุเพลิงไหม้นะครับแล้วก็เหตุเพลิงไหม้นั้นลุกลามไปยังสถานที่ต่างๆ จนไปถึงพระบรมฉายาลักษณ์ขออนุญาต นะครับซึ่งซึ่ง ในเรื่องนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อนนะครับซึ่งพวกเราทุกคนนั้นก็ก็จะใช้ความพิจารณาอย่างรอบคอบต่อไปครับ
ผม คือเดี๋ยวผมให้ความเห็นเพิ่มเติมครับ เอ่อจริงๆจนถึงขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นกล่าวหานะครับเราก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าคุณแอมมี่กระทำผิด ตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ นะครับอย่างไรก็ตามในในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการที่สสรวมถึงสสพรรคก้าวไกลเข้าไม่มีบทบาทในการ ช่วยประกันตัวเนี่ย เรายืนยันว่านี่เราทำในฐานะประกันสิทธิ นะครับในกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ที่ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้โอกาสที่จะออกมาต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ส่วนหรือจะถูกจริงจะถูกหรือจะผิดก็ว่าก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับผมคิดว่าเรายืนอยู่ในจุดยืนที่ว่าเราควรจะเคารพสิทธิ ในกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมของทุกฝ่ายแล้วก็ให้สันนิษฐานไปก่อนว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นถึงที่สุดนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนเรื่องเอ่อถ้า มีเรื่องแบบนี้เมื่อพิสูจน์ ขึ้นมานะครับว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรก็คงไปตามกระบวนการนะครับอย่างไรก็ตามผมขอคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน กำลังปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองทางความคิดไปแล้วนะครับ เอ่อเราอยากให้รัฐบาลและก็ผู้มีอำนาจเนี่ยคิด ต่อ ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่ผ่านมานะครับการแสดงออกทางการเมืองที่ผ่านมาในฐานะที่มันเป็นความขัดแย้งทางความคิด เป็นความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองแล้วต้องควรจะใช้กระบวนการทางการเมืองในการแก้ปัญหาไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถยุติได้ ไม่สามารถจะมีทางออกได้ถ้าเน้นกระบวนการ ปราบปรามใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเข้มงวด โดยไม่ได้มองโดยมองเหมือนกับเป็นปัญหาการก่ออาชญากรรมปกติการกระทำผิดทางอาญาปกติไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาทางการเมืองนะครับ
แต่ตอนนี้มันชัดเจนมีตัวพยานบุคคลมายืนยันด้วยนี่คะว่า
ก็ก็ก็ไอ้ตรงนั้นก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ผมบอกแล้วว่า นะครับ หลัก ก็ควรว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นใครนะครับไม่ใช่เฉพาะกรณีนี้ไม่ว่าจะข้อหาไหนเขาควรจะได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาต่อสู้นะครับตามกระบวนการยุติธรรมที่พึงมีแล้วก็ต้องสันนิษฐานไปก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ แต่ประเด็นอย่างที่ผมย้ำตอนท้ายนะครับว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาทางการเมืองนะครับเป็นปัญหาทางความคิด โจทย์ของรัฐบาลและผู้มีอำนาจคือจะแก้ไขปัญหาทางความคิดปัญหาทางการเมืองอย่างไรจะใช้กฎหมายปราบปรามอย่างเข้มงวดหรือ วิธีอื่นเราเราเคยมีบทเรียนมาแล้วใช่ไหมครับในยุคสมัยสงครามเย็น ในยุคสมัยที่มีความขัดแย้งทางอุดมการณ์ นะฮะ ดังนั้นนี่คือเป็นโจทย์ใหญ่ นะครับ
ครับผม เสริมเสริมเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ การ ครั้งนี้เนี่ย เป็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับ ไม่ใช่เป็นการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ ฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ในรัฐธรรมนูญที่ปีหกสิบก็ ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าแม้กระทั่ง บทหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย เราก็บอกว่าเราเราจะไม่แก้อยู่แล้วฉะนั้นอันนี้ชัดเจน ไม่ใช่เป็นการร่างทั้งฉบับ นะครับเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญทีนี้จะตอบคำถามเมื่อกี้ น้องผู้สื่อข่าวที่ได้ ถามว่าเรามีแผนสองหรือไม่นะครับ เราที่บอกว่าเราไม่มีแผนสองเพราะว่า ผมเป็นกรรมาธิการ แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับ เห็นบรรยากาศในการแก้ไขเนี่ย มันราบรื่นครับ ทุกคนกรรมาธิการทุกคนเนี่ยถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ว่าจะฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายวุฒิสมาชิกนะครับก็ ดูแล้วเหมือนกับมีความจริงใจ ก็ยังมาคุยกันรอบนอกเลยบอกเออดีใจนะว่า ทางทั้งฝ่ายรัฐบาลและสวเนี่ยมีความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่ ตอนที่ บางพรรคการเมืองที่หาเสียงไว้ แล้วก็อย่างที่นายกบอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ เราก็คิดว่า บ้านเมืองจะไปได้แล้วต่อไปเนี่ยการปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับความปรองดองผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น บ้านเมืองจะเดินก้าวไปข้างหน้าได้นะฮะพอบ้านเมืองไปได้เนี่ยเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น นะครับปัญหาความยากจนต่างๆจะแก้ไขได้แต่ว่า ผมเสียดายแล้วก็รู้สึกเสียใจครับ ที่มีการยื่น ต่อศาลรัฐธรรมนูญในการ ให้วินิจฉัยเรื่องเรื่องนี้นะครับก็ หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านคงจะ มองในทางบวกนะครับถ้าพูดถึงเรื่องเนี่ย เกิด ถ้ารัฐธรรมนูญเห็นว่ามันแก้ไขไม่ได้เนี่ย ผมว่า บ้านเมืองจะเกิดความวุ่นวาย อย่างนี้ต่อไปอีกนาน นะครับในเมื่อความคิดเห็น หลายๆฝ่ายไม่ตรงกันไม่ใช่ว่าเฉพาะนักการเมืองอย่างเดียวประชาชนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ฉะนั้น การที่จะทำให้บ้านเมืองเนี่ย สงบแล้วก็ เศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยมันก็ คงจะลำบากนะฮะก็น่าหนักใจ นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ เราก็แย่อยู่แล้วนะครับเรื่องเศรษฐกิจและบ้านเมืองเรื่องความปรองดองเนี่ย ก็ทำให้การไม่เกิดความปรองดองกันว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจทำให้ตอนหลังนี้ตอนนี้เนี่ยเราตามหลัง นะครับเพื่อนบ้านเราอีกหลายประเทศ นะครับทั้งๆที่บางประเทศเขา ล้าหลังเรามา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่ตอนนี้กำลังแซงเราแล้ว นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับแล้วก็เป็นห่วงน้องๆลูกหลานของเราในอนาคตครับ
ครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ